สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopayakorn มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนธันวาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopayakorn ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวกุมลัคนากุมจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ ไนท์ถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ ควีนถือไม้แล้วก็1เหรียญเด็กถือเหรียญนะครับใบ รองสุดท้ายคือ Five of Swords แล้วก็เป็นไพ่ The Empress ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นยังไงกันต่อ ไพ่ใบแรกนะครับ5ไม้6ถ้วย10เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands แล้วใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ The Hierophant อิทธิพลใต้สำรับ Five of Cups โอเคผมค่อนข้างจับไทม์ไลน์ได้แล้วสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์แปลของไพ่กัน อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมตอนนี้ดาวประจำตัวนะครับเดินโคจรอยู่ในทับลัคนาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีแต่ก็เป็นพินทุบาทด้วยนิดหนึ่งในลักษณะของดาวราหูนั้นเบียนหลักนะครับเพราะว่ากุมอยู่ที่ลัคนาเลยนะทับลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทเนาะ คำว่าพินทุบาทหมายถึงจุดรอยรั่วรอยร้าวของดวงชะตาแต่มันไม่ใช่แบบสร้างอิทธิพลของความแบบไม่ดีขนาดนั้นเนาะแล้วดาวเสาร์เนี่ยเดินโคจรถอยหลังลงมาแล้วทับลงไปนะครับกับลัคนาอีกทีหนึ่งแต่จริงๆแล้วอะครับการมาของดาวเสาร์มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะอันนี้อาจจะออกนอกเรื่องแต่ยังอยู่ในคำพยากรณ์นะครับคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักโดยตรงแต่มันอาจจะเกี่ยวกับตัวคุณเพราะสภาวะจิตใจและอารมณ์ของคุณก็จะเกี่ยวพันด้วยเสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรกันในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับเวลาโคจรกุมกันเนี่ยจะได้ลาภได้ผลที่ดีกับในเรื่องของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและดาวเสาร์เนี่ยโคจรกุมลัคนาเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเป็นตามจริงเป็นเกษตรเก่านะครับคำว่าเกษตรเก่าหมายถึงดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านนะครับในราศีกุมในสมัยอดีตแต่ในปัจจุบันเขาให้เป็นราหูแทนนะครับเมื่อเสาร์และราหูเข้าราศีกุมก็จะได้รับผลดีนะครับเพราะว่าดาวราหูจะเป็นตำแหน่งเกษตรบดีส่วนดาวเสาร์จะเป็นตำแหน่งอุดมนรกุมนะครับก็จะได้2ตำแหน่งเลยและเป็นดาวคู่มิตรกันอีกต่างหากมันก็จะทำให้เกิดผลโชคลาภในความที่ดี นะครับเนาะประมาณนั้นแต่มันก็จะเป็นอิทธิฤทธิ์ที่แรงหน่อยเพราะว่าเสาร์กับราหูเป็นดาวบาปเคราะห์จึงทำให้เกิดพินทุบาทด้วยเช่นกันดังนั้นการคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยงดลักษณะของการใช้อารมณ์แล้วก็ความคิดมากนิดนึงเนาะเพราะมันมีไพ่ใบนี้คือ Five of Swords เนาะเพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกกับ Five of Wands มาพร้อมกันเลยเนี่ยแสดงว่าความขัดแย้งความรู้สึกมานะทิฐิมานะครับเท่าที่ดูนะไม่ใช่ขัดแย้งธรรมดาแต่มีมานะทิฐิเข้ามาปนอยู่ในความรู้สึกด้วยเพราะเสาร์กับราหูเป็นดาวคู่มิตรแปลว่าอะไรถ้ามันแปลนะครับตรงๆแปลว่าเราจะเลือกแต่คนที่เข้าข้างเรา ใครที่ไม่เข้าข้างเราเราอาจจะหลับหูหลับตาไปแบบนั้นนะอันนี้เป็นสิ่งไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ผมแค่เตือนนะครับผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นแบบไหนอย่างไรผมแค่ว่าอิทธิพลดวงดาวมันมีผลกระทบกับคุณในจุดแบบนี้ให้คุณพยายามอย่าทำอะไรที่มันเป็นแบบว่าคิดแล้วก็แบบเข้าข้างตัวเองเสมอไปนะครับเราควรที่จะต้องแบบ เบรกตรงนั้นบ้างนิดนึงผมแค่คิดว่าผมอ่านตามดวงดาวผมไม่ได้อ่านไม่ได้มีอคติเนาะผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่มีอคติแต่ผมแค่บอกว่าบางครั้งเราอาจจะต้องมาทบทวนเหตุผลของตัวเองบ้างนิดนึงเนาะเพราะอะไรครับเพราะคุณต้องใช้สติในการคิดการตัดสินใจให้มากเรียนรู้ให้เยอะนะครับจากไพ่ใบนี้คือไพ่The Hierophant เราต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาเราต้องตื่นรู้ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำคืออะไรบางครั้งความถูกต้องมันจะกลายเป็นมานะทิฐิกับความสัมพันธ์นะครับหรือเป็น toxic relation ได้ทั้งที่ตามจริงเราเป็นฝ่ายถูกแต่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่โอเคบางครั้งการถูกต้องแต่ไม่ถูกใจอย่าลืมนะครับว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวคุณหรือเขาแต่มันขึ้นอยู่กับคนสองคนที่ต้องคิดในมุมมองเดียวกันมันถึงจะไปรอดผมเคยยกตัวอย่างกีฬาสามขานานมากแล้วนะครับแต่มันใช้ได้ผลดีมากกีฬาสามขาเวลาคุณตกลงปรงใจเป็นแฟนกับเขามันเหมือนเราเอาขาของกันและกันผูกติดกันไปข้างหนึ่งแล้วเรามัดรวมกันเป็นสามขาไม่ใช่สี่ขาขอโทษนะครับผมไม่ได้ว่าพวกเราเป็นสี่ขาหมายถึงว่าเขาสองเราสองรวมเป็นสี่แล้วต่างคนต่างเดินอันนี้ผมไม่ได้บอกแบบนั้นผมแค่บอกว่ากีฬาสามขาหมายความว่าเราเอาขาเราไปผูกติดกับขาเขาเวลาเราจะเดินทีหนึ่งมันก็จะสะเทือนถึงเขาเวลาเราวิ่งทีหนึ่งเขาวิ่งทีหนึ่งเขาก็สะเทือนถึงเราดังนั้นต่างคนต่างสะเทือนถึงกันมันเหมือนกับว่าเราเอาตัวเองอะไปเล่นทั้งคู่อะไม่ใช่ไปเล่นเขาเรียกว่าไปใช้ชีวิตกันทั้งคู่อะมันก็เหมือนผูกติดกันไปแล้วเป็นสามขามันมีความยากคุณเข้าใจไหมครับว่าถ้าเราตอนเราเขามีสองขาเรามีสองขาต่างคนต่างเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกเพราะมันเหมือนอิสระแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากับเขาเอาขาเนี่ยมาผูกกันเนี่ยมันก็เหมือนกับเราหลังกับเขาเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระเทือนมันก็ต้องสะเทือนหรือมันก็ต้องมีปัญหาเราเดินไม่ดีมันก็ล้มทั้งคู่เห็นไหมครับนี่แหละคือปัญหาที่ผมอยากจะสื่อสารอย่างไปตรงไปตรงมาโดยที่ช่องอื่นอาจจะไม่พูดผมไม่ได้บอกว่าช่องผมดีแต่ผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าการเดินกีฬาสามขามันยากดังนั้นคุณก็ต้องพยายามกับการที่จะต้อง รู้ว่าการเดินของคุณมันอาจจะสะเทือนถึงเขาหรือการเดินของเขามันก็สะเทือนถึงคุณได้เขาเดินไม่ดีเราก็ล้มถ้าเราเดินไม่ดีเขาก็ล้มเหมือนกันดังนั้นการตัดสินใจของคนทั้งสองคนถ้าไม่เห็นพ้องต้องกันมันมักจะมีปัญหาและมีประเด็นสุดท้ายมันก็เกิดความทุกข์ในใจของความรู้สึกและเราค่อนข้างที่จะจมอยู่กับความรู้สึกเซนซิทีฟง่ายด้วยดังนั้นชาวราศีกุมลัคนากุมบอกเลยนะครับว่า พยายามลดความรู้สึกอะไรที่แบบว่าไม่ใช่พวกฉันไม่ใช่ของฉันไม่ใช่แบบฉันเนี่ยอันเนี้ยนะครับเพราะเสาร์กับราหูมันเป็นอำนาจของความมัวเมานะในทางเดียวกันถ้าเห็นต่างปุ๊บเนี่ยแบนไม่ชอบไม่เอาอย่างเงี้ยลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้ในช่วงนี้วงเล็บนะครับแค่ช่วงนี้ที่เสาร์กับราหูทับกันเราอาจจะมีมานะทิฏฐิกับความรู้สึกแบบนี้ได้อันนี้เราก็ต้องแบบพยายามลดละ นะครับแต่ผมคงคิดว่าเลิกไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวที่เข้ามากระทบเนาะเราควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึกหน่อยอย่าไปยึดติดจนเกินไปค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ตอนนี้คุณจะยังมี เขาเรียกว่าไงดี ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีตกในภพเรือนอริ ต้องใช้สติในการตัดสินใจนะครับที่ดีต้องศึกษาเข้าใจกันบอกแล้วว่าคุณลองเอาไปเปรียบดูเลยคุณจะเห็นภาพเลยว่าเออจริงนะ ต่อให้คุณถูกต้องแต่ถ้าคุณทำอะไรนะครับถ้าเราเล่นเหมือนเราเป็นแฟนกันเนี่ยเหมือนกีฬาสามขานะครับถ้าเราเอาใจลงไปเล่นแล้วอะนะเราก็จะเหมือนกับการผูกมัดกันอยู่ในลักษณะของสามขาไปเลยเราก็จะทำอะไรเดินก็ไม่สะดวกนะครับ เราจะเดินจะวิ่งยังไงเราก็ต้องบอกให้เขารู้ต้องแบบให้เขาเห็นทุกอย่างเพราะอะไรเพราะไม่งั้นทุกสิ่งทุกอย่างการทำของเรามันจะล้มพังคลืนลงไปทั้งคู่นะครับประมาณนั้นถ้าเราสามัคคีกันนะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะเดินไปถึงเส้นชัยได้อย่างราบเรียบแต่ถ้าเราไม่สามัคคีต่างคนต่างเดินต่างคนต่างทำแต่ขามันผูกติดกันอยู่เนี่ยมันทำไม่ได้เนาะประมาณนั้นเราเห็นภาพเลยนะเราจะรู้เลยว่าแบบการติดปริศนาแค่กีฬาสามขาเอามาเปรียบกับความรักเนี่ยรู้ไหมว่ามันได้ปริศนามันได้ข้อคิดมันได้ความรู้สึกแบบเรียนรู้พัฒนาได้แจ่มแจ้งเลยนี่คือความคิดของผมที่ผมใช้วิชาการต่อยอดผมเข้าใจในบริบทของความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้เพราะผมใช้วิธีการเปรียบเทียบเราจะเห็นภาพและมีความชัดเจนที่แบบลึกในระดับที่คนอื่นอาจจะไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นแบบนั้นได้ถูกไหมครับ ไม่มีใครรู้หรอกประมาณนั้นผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนผมมาเรียนผมมาศึกษาผมถึงต่อยอดได้เองนะครับผมอยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ได้รับการใส่ใจการดูแลกันนะครับที่ดีโดยเฉพาะถ้าเราเอ็นเอียงมาทางเขานะบอกเลยว่าเขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากนะครับเนาะมีอัศวินถือถ้วยแล้วก็ไพ่แบบนี้เลยคือ6ถ้วยนะครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถลงตัวเห็นพ้องต้องกันได้นะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างที่บอกว่าคุณแค่เอาไป เข้าใจว่าแบบ ความรักก็เหมือนกีฬาสามขาคุณก็จะรู้เลยว่าการขยับทุกสิ่งทุกอย่างของเราหรือเขาคนนั้นมันมีผลกระทบต่ออีกฝ่ายหนึ่งคุณต้องยอมรับในจุดนั้นด้วยนะครับและคุณก็ต้องสมัครใจที่จะต้องเห็นพ้องต้องกันเพราะถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่ work มันไม่โอเคเลยที่จะต้องเป็นแบบนี้คุณก็แค่ผูกเชือกจากสามขานั้นออกเป็นอิสระเป็นต่างคนต่างมีขาของกันและกันไปเลยนะครับอันนี้แต่ก็หมายถึงว่าอันนั้นก็คือ move on นะครับก็คือเลิกนะดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราไม่อยากจะเป็นปัญหาแบบนั้นเราอยากมีอิสระเราอยากมีความคิดที่ไม่ต้องเอาผูกขาเราไปผูกกับใครก็เหมือนกับความคิดของเราก็ไม่ต้องเป็นต้องไปผูกไว้กับใครหรือใครมาตัดสินเราแบบนั้นนะครับอันเนี้ยเราก็ต้องเป็นอิสระเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับคุณก็ต้องสูญเสียความรักความสัมพันธ์นั้นไปนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าเราอยากเป็นอิสระมันก็ต้องทำแบบนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอนะครับนะประมาณนั้นความรักความสัมพันธ์ยังได้รับการใส่ใจการดูแลการ take care กันและกันจากไพ่ใบนี้เลย Empress นะครับ Empress ก็คือความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวและสามารถที่จะได้รับการ treat กับเขาคนนั้นที่ดีและมีโอกาสจะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่ดีแค่คุณต้องโอนอ่อนผ่อนตามไปตามความรู้สึกของกันและกันแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับทุกอย่างจะมี โอเคไปได้ลืมบอกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวคู่ของชาวกุมเนี่ยโคจรร่วมกลุ่มกับดาวอังคารเนี่ยตั้งแต่โห คือ 4-5 เดือนเนี่ยเกือบครึ่งปีเลยนะครับที่ดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์สัมพันธ์กันในมุมที่ไม่โอเคเลยดังนั้นเนี่ยความรักของคุณจะ เป็นแบบเนี้ยเรื้อรังมาเกือบ6เดือนนะประมาณเกือบ6เดือนนะถึงจะค่อยๆคลี่คลายไปถึงแม้ความรักจะดีแค่ไหนมันก็มักจะมีความขัดแย้งเข้ามาอยู่เนืองๆนะครับดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นอย่างที่บอกไปว่ามีเหตุมีผลแต่ก็อย่าลืม balance และสมดุลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ